วันนี้เราหยุดโรงเรียนไป 2 วันใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเจอกันในวันที่ 4 มีนา 2567 วันนี้คุณครูก็เลยจะพาพวกเราไปทำความสะอาดเพื่อให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ น่าเรียนนะคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ใครบอกว่าได้ยกมือขึ้นหน่อย โอเค พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเอาไม้กวาดนะคะ เอาไม้กวาด เอาที่โกยขยะ เพื่อไปทำความสะอาดร่วมกันมาเชิญค่ะ
ให้พวกเราเดินเลย
เดิน ออกประตูนู้นก็ได้
เริ่มตั้งแต่หน้าอาคารเราไปจนถึงบริเวณสนามเด็กเล่นนะคะ